คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรีหรือว่ากรอ.จังหวัดลพบุรีครั้งที่ 5/2567 โดยมีคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนผู้ทรงคุณวุฒิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีโดยที่ประชุมได้มีการรายงานถึงสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจการคลังด้านการท่องเที่ยวและปัจจัยต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรีรวมถึงการหารือแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดและร่วมพิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการของจังหวัดลพบุรีเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีต่อการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 5/2567 ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยจังหวัดลพบุรีจะมีการนำเสนอโครงการสำคัญจำนวน 4 ประเด็นคือประเด็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมประเด็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงประเด็นการพัฒนาคุณภาพและประเด็นอุตสาหกรรมเชิงนิเวศสำหรับโครงการสำคัญที่เป็นความต้องการของภาคีการพัฒนากรอ.จำนวน 2 ประเด็นคือประเด็นการท่องเที่ยวและประเด็นการพัฒนาสังคมและความมั่นคงในทุกมิติ